เรียนถวายว่าเวลาขึ้นวางไม้จันทร์ครับผมเพื่อเป็นการกระชับเวลาให้หมู่คณะองค์ครูบาอาจารย์มากมาย วางเลยครับยกอธิษฐานแล้วก็วางไม่ต้องบันทึกรูปภาพอะไรมากมายครับเพื่อเป็นการน้อมบูชาคุณหลวงปู่ขอโอกาสเรียนถวายอย่างนี้ไม่เช่นนั้นจะระบายองค์ครูบาอาจารย์ไม่หมดเพราะว่าวันนี้เมตตาเดินทางมามากส่วนประชาชนเราคุณโยม ให้วางทั่วสารทิศมุมไหนวางได้ก็เวียนออกคนละทางไป ในการเซลฟี่รูปภาพในตอนนี้ก็คงจะงดไว้ก่อนเพราะในช่วงที่วางดอกไม้จันทร์ผู้คนมากมายนับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นประวัติศาสตร์ที่เดินทางมาร่วมต่างก็มีจิตอันเป็นกุศลที่จะวางดอกไม้จันทร์ให้หลวงปู่ผู้เข้าวางก่อนขอความอนุเคราะห์ไม่ต้องบันทึกรูปภาพวางเสร็จเดินออกได้เลย วางที่โต๊ะผ้าลาดปูสายโยงด้านล่างก็ได้ครับที่อยู่ตรงด้านหน้ากิตกาฐานครับไม่ต้องยกไม้จันไม้จิกไปวางที่ตรงโลงสรีระสังขารหลวงปู่ครับไม่งั้นช้าครับผมขอโอกาส เห็นปัญหาแล้วเพราะว่าครูบาอาจารย์ยืดไปไม่ถึงก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้นวางที่โต๊ะลาดปูสายโยงที่ทอดผ้าไตรบางสกุลเลยครับนิมนต์ วางที่โต๊ะครับผมไม่ต้องวางที่กิตกาธานหีบหลวงปู่วางไว้ที่โต๊ะครับ เพื่อเป็นการกระชับ ครับขอบพระคุณในความเมตตาครับ นี่ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่มีคณะศิษยานุศิษย์ ตลอดถึงพระเถรานุเถระ มาร่วมในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงมาก จนประชาชนพี่น้องเราแออัดกันไปหมดเพราะฉะนั้นในการวางดอกไม้จันทร์ ก็ขอความอนุเคราะห์เราว่า ไม่ต้องเร่งรีบยังไงวันนี้หัวใจของศรัทธาพี่น้องเรา เดินทางมาร่วมงานหลวงปู่ถวายจนเสร็จสิ้น และก็ในการเข้าวางก็ขอให้ระมัดระวัง มือเท้าที่เข้าวางกระเป๋าเข้าของสิ่งของสำคัญให้ตรวจดูให้เรียบร้อย และก็ ขอความอนุเคราะห์ย้ำอีกว่า ในการเข้าวางดอกไม้จันทร์ของเหล่าศิษยานุศิษย์ไม่ต้องถ่ายรูปภาพวางเสร็จก็เวียนออกทางฝั่งซ้ายมือ ตอนนี้ระบายในการวางจุดที่จะวางดอกไม้จันทร์เราที่รอบจิตกาธานนั้น จะมีอยู่สี่ทิศด้วยกันอยู่ในกระบะดอกบัว เราสามารถรับดอกไม้จันทร์จากทางเจ้าหน้าที่และก็เข้าวาง ในโซนของครูบาอาจารย์ก็เปิดทางออกให้องค์ท่านด้วยไม่เช่นนั้นจะระบายกันไม่หมด ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่คณะพระเจ้าหน้าที่มีหลวงพ่อท่าน เป็นประธานหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด คณะสงฆ์จังหวัดยโสธรตลอดถึงทีมงานกองงานเลขานุการทีมงานกองเมรุและคณะพระที่จะทำงานพระครูโสพลธรรมสโรจน์พร้อมด้วยคณะทีมงานทั้งหมด ถ้าว่าถวายการต้อนรับทุกท่านขาดตกบกพร่องไป ก็ขอกราบอภัย ส่วนพระเถระนะครับที่ได้รับเครื่องกัปปิยภัณฑ์ นิมนต์ได้ไปแลกที่ กองทะเบียน จะมีท่านพระมหาชานนท์พร้อมด้วยกองงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดยโสธร และก็หมู่คณะจะถวายกัปปิยภัณฑ์ที่ได้รับใบ ภาวนามาที่เป็นใบคูปองที่แจกให้ตอนไปลงทะเบียนนิมนต์ไปรับ เพราะว่าวันนี้มีศิษยานุศิษย์ของท่านพระครูปัญญาวราจารย์ บุญทันทิตสีโล โดยคุณโยมปีเฮียก๊อตเป็นศิษยานุศิษย์ได้น้อมถวายจำนวนห้าร้อยเก้าชุดด้วยกัน ขอนิมนต์พระคุณท่านได้ไปสนองศรัทธาของญาติโยมด้วย นิมนต์ไปแลกได้ โดยใช้ใบที่ได้รับนะครับนิมนต์ บางรูปถามเข้ามาเยอะก้าวขอกราบเรียนถวายอย่างนี้เพื่อทราบ ส่วนคุณโยมก็ค่อยๆวางไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบวันนี้มีการถ่ายทอดสดทั่วทั้งอาณาจักรมีโดมในมุมสูงที่จอวิดีโอทัศน์ถือว่าเป็นการประกาศความเป็นมงคลของหลวงปู่ที่เป็นพระรัตตัญญูเป็นพระนักสร้าง ดังบทก่อนที่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่แสงวิมลวัฒน์ เกียรติเด่นชัดก้องไกลแผ่ไพศาล รัตตัญญูคงคู่อยู่มานาน ประสบการณ์มีค่าอย่างถาวร ศึกษาธรรมนำทางสว่างไสว เป็นปัจจัยสืบสายไม่ถ่ายถอน ประโยชน์ตนแวดระวังเฝ้าสังวร ให้พร้อมก่อนมีดีอยู่ที่ตน จึงอบรมคนอื่นให้ชื่นชอบ ตามระบอบเคร่งครัดไม่ขัดสน สร้างศรัทธาให้แน่นแนบอย่างแยบยล จักได้ผลสมหวังที่ตั้งใจ นี่คือบทบาทขององค์หลวงปู่เราที่เป็นที่เคารพ ไม่เฉพาะในประเทศไทยของเราณวันนี้ ทราบว่ามีศิษยานุศิษย์ในต่างประเทศ โดยเฉพาะฝ่าละอองธุลีพระบาทในพระบรมสานุวงศ์นั้น ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐดังที่เราได้รับฟังในการอ่านหมายรับสั่งไปแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนี่แหละพระสงฆ์ดี ต่อให้อยู่ในภูมิลำเนาป่าเขาเพียงใด เหล่าพี่น้องชาวพุทธเราก็จะไปร่วมในการส่งองค์หลวงปู่เราไปสู่ห้วงแดนนิพพาน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลเปรียบเสมือนการ ถวายพระเพลิงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องรอพระเถระรูปหนึ่งก่อนจะเดินทางมา ในวันอัฐมีบูชาถึงจะเป็นวันที่จุดเพลิงถวายพระพุทธองค์ได้ ก็มีเจ้ากษัตริย์แปดแคว้นตลอดถึงแคว้นเมืองต่างๆก็มารอถวายเพลิงพระพุทธเจ้าเป็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นถือว่าหลวงปู่เราเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์มากมายถ้าหากว่าวันนี้อำนวยความสะดวกไม่เพียงพอก็ขออภัย และก็อีกอันหนึ่ง ดอกไม้จันทร์ดังที่ท่านพระอาจารย์ก้องผู้เป็นผู้ดำริในการสร้างเมรุจิตกาธานนี้ถวาย เพราะว่าเมื่อครั้งงานประชุมเพลิงหลวงปู่สิงห์ทองปภากโลท่านพระครูโสพลธรรมสโรจน์ท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะทีมงานศิษยานุศิษย์ ได้มีโอกาสสร้างเมรุถวายหลวงปู่สิงห์ทองที่ อำเภอเลิงนกทา ปรากฏว่าในครั้งนั้นหลวงปู่แสงเราท่านยังทรงมี สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอยู่ ได้เห็นภาพจากลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิด ถ่ายรูปภาพมาให้องค์หลวงปู่ได้ดู องค์หลวงปู่ก็เลยได้ถาม